สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ วันนี้ <coughs> พ่อควรเราก็ไม่มีอะไรให้น้องทองคูณนะครับ มีแต่ไปหาต้นอ้อยนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกได้ทานนะครับผม สวัสดีใหญ่เลยครับ ตอนนี้ นี่ดูความน่ารักครับ นี่ครับ นี่ก็ไปหาต้นอ้อยมาครับผม ต้นอ้อยต้นกล้วยนะครับ วันนี้ครับ เพื่อที่จะให้ได้มาเป็นของขวัญของน้องนะครับผม นี่ครับ อั่งเปาของน้องทองคูณก็ไม่มีหรอกนะครับ ซองแดงๆครับ มีแต่อ้อยหวานๆนะครับผม มีแต่อ้อยหวานๆกับต้นกล้วยนะครับผม นี่ครับที่พ่อขวดเราไปหามานะครับ นี่ครับต้นกล้วยนะครับผม นี่แหละครับผม อั่งเปาของน้อง โอ้โห รถคู่ใจแกครับ นี่ครับ รถคู่ใจน้องทองคูณของเรานะครับ โอ้ หรือว่างวดนี้จะออกตัวนี้เนาะครับผม โอ้โห เป็นแค่แนวทางนะครับผม รถก็เท่เหลือเกินครับ ดูจากทะเบียนก็รู้แล้วครับผม สุดๆเลยนะครับ นะครับ น้องทองคูณเราก็ยืนกินนะครับตอนนี้ครับ ก็ยืนกินผลไม้ที่พ่อหามาให้ครับผม นี่แหละครับ ของขวัญอั่งเปาของน้องนะครับผม โอ้ย อั่งเปาวันนี้ได้กินต้นกล้วยหวานๆเลยเนาะทองคูณเนาะ กับต้นอ้อยนะครับผมวันนี้ นี่เสียงดังมากเลยนะครับ ยืนกินแบบสบายใจจังเลยพ่อ ดีมากเลยพ่อ ว่างั้น นี่นะครับ โอ้ สวัสดีทักทายใหญ่เลยครับผมตอนนี้ครับ บอกพ่อครับ ขอบคุณครับ ที่หาผลไม้มาให้กินต้นกล้วยต้นอ้อยนะครับ วันนี้นะครับผม แค่นี้น้องก็ดีใจแล้วเนาะทองคูณ นี่นะครับผม ที่สำคัญเราก็ได้ป่าหญ้าแล้วครับผม จำนวน 2,000 คะแนนนี้แหละครับผม พ่อควรก็ได้ไปติดต่อกับเจ้าของแปลงไว้แล้วนะครับผม หลังจากที่ให้อั่งเปาน้องเสร็จ พ่อควรก็จะพาไปดูป่าหญ้าของน้องทองคูณนะครับ นี่นี่นี่กินอ้อยต่อก่อนเลยอ้วน โอ้โห เหมือนทองคูณนี่จะว่าเอาอ้อยก่อนนะพ่อ ขอเป็นอ้อยก่อนนะครับ ปกติพ่อควรเราก็ไม่ค่อยมีอ้อยหรอกครับ ก็ได้ไปซื้ออ้อยมาให้น้องนะครับผม เพราะว่าอ้อยช่วงนี้มันก็หายากนะครับผม ดูครับ น่ารักครับ ยืนแบบสบายใจจังเลยนะครับ เต้าอ้วนทองคูณของเรานะครับ เป็นตาแซ่บเนาะหล่าเนาะ เดี๋ยวพาไปดูป่าหญ้ากันต่อนะครับ ป่าหญ้าที่พ่อควรมาเหมาไว้ครับผม ครับผมตอนนี้พ่อควรก็เดินทางมาถึง ป่าหญ้าที่ว่า สมทบทุนคะแนนมาได้นะครับนี่นะครับ เป็นอั่งเปาของน้องทองคูณนะครับ ผมนี่เลยครับ แปลงนี้แปลงเล็กครับแค่ 2,000 คะแนนนะครับ เพราะว่า เกือบหนึ่งงานนะครับ ผมนี่ครับ ก็สูงพอตัดได้แล้วครับผม ก็ขอจากไอ้ ผู้ที่แกมีวัวมีควายเลี้ยงนะครับ แกปลูกไว้นะครับ ผมก็เลยขอแกซื้อครับผม เพื่อที่จะได้ให้น้องทองคูณของเราได้ทานนะครับผมกำลังสวยเลยครับ ลำกำลังขึ้นเลยครับผมค่อยมาดูกันครับ ก่อนจบคลิปวันนี้ก็ขอฝาก กดติดตามกด กระดิ่ง กด Subscribe ให้น้องทองคูณด้วยนะครับผม เวลามีคลิปดีๆจะได้มีการแจ้งเตือนครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ คุณแม่ FC คุณพ่อ FC ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ